สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่หัวข้อ Tailwind สี่จุดหนึ่ง เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของ Background การใช้งาน Background นะครับผมซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการเขียนเว็บเลยนะครับ ใครที่ส่วน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่ สอง ก็สามารถกลับไปดูก่อนได้นะครับ โอเค เราจะเขียน Tailwind ซี เอส เอส ภายใต้ framework ที่ชื่อว่า Next.js นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยโหลดมาก่อนก็สามารถย้อนกลับไปดู อี พี ที่ สอง ได้นะครับผม อี พี นี้เราจะมาพูดในเรื่องของ Background กันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ Background Attachment นะฮะ Background Attachment ก็จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันก็คือ Background Fixed Background Local แล้วก็ Background Scroll นะครับ โอเค ความแตกต่างของแต่ละตัวนะฮะ Background Fixed ก็คือการ Fix Background กับ อ่า กับ Viewpoint ของเรา ก็คือรูปภาพมันจะติดไปกับหน้าเว็บเลยนะ เวลาเลื่อนปุ๊บ มันก็จะยังอยู่ที่เดิม มันจะไม่เลื่อนไปไหนเลยนะ ส่วน Local Background มันก็จะไปพร้อมกับ ไปพร้อมกับ เอ่อ เนื้อหาของเรานะฮะ มันก็จะไปพร้อมกัน อ่ะ มันก็จะดูแบบนี้เลย ส่วน อ่า Background Scroll แอบคล้ายๆกับ Fixed นะครับผม แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันก็คือ อันนี้อ่ะรูปมันจะไปด้วยกันเลยกับเนื้อหาก็คือ อันนี้ก็คือเวลาเลื่อนใช่ไหม เวลามันมาถึงเนื้อหาที่แบบสามารถปิดมันได้ มันก็จะเนื้อหามันก็จะปิดมันอย่างนี้ปุ๊บ ส่วนอันนี้ก็คือเนื้อหามันจะไม่ปิด เพราะว่ามันจะอยู่ มันจะติด มันจะเลื่อนไปพร้อมกับเนื้อหานั่นเองนะฮะ ทำให้เป็นข้อแตกต่างของทั้งสองอันนี้นะ โอเค เราจะมาลองอ่าพาเขียนกันเลยนะฮะว่าจะเขียนยังไงนั่นเองครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะสร้าง grid มาเหมือนเดิมนะ ใครยังจำได้การใช้ Layout จาก อี พี แรกนะฮะ ก็คือการใช้ grid นั่นเอง ในการจัดการ Layout เราจะสร้าง Layout สำหรับแสดงผลสามตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ grid col สามนั่นเองนะครับผม แล้วก็ My Screen ครับ Beautiful ตามนี้นะครับผม ตัวแรกก็คือ background fixed ครับผม สร้างคลาสมาหนึ่งคลาสนะครับผม เขียนว่า background fixed เราจะไปเอา background มาจากไหน Tailwind ก็มีมาให้ครับผม มีบอกนะว่าสามารถดึง background ยังไง ก่อนอื่น เราจะไปหารูปมาแล้วก็นำรูปนะครับผมมาใส่ในโฟลเดอร์ public นั่นเองครับ ผมจะสร้างเป็นชื่อโฟลเดอร์ image นะครับผมเพื่อความจำง่ายของเรา ข้างใน image ก็จะมีรูปภาพของเรานั่นเองครับผม เราก็เขียนเลย bg next.js นะครับ next.js ใช้ public การดึงรูปภาพจาก next.js ก็คือเราจะเข้าไปที่โฟลเดอร์ข้างในอ่ะข้างใน public เลย เราจะไม่เข้าผ่าน public นะ เราจะเข้าไปข้างในเลยนะ ก็คือข้างใน public ก็คือ image เราก็จะเข้าไปใน image เลยนะ ยู อาร์ แอล slash image slash bg png ครับ แค่นี้เลยครับผมการดึงรูปภาพของเราผมก็ได้เตรียมรูปภาพ background ไว้แล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถหาโหลดรูปภาพตามใจชอบได้เลยนะ ตาม Google โอเค การใช้ background นะ โดยทั่วไปแล้วจะประกอบไปด้วย bg center ครับผม ให้ background อยู่ตรงกลางของของรูปภาพนะครับผม แล้วก็ bg จะมี สอง ตัวหลักๆที่คนนิยมใช้กันนะครับผมก็คือ cover กับ con contain นั่นเองนะ ส่วนตัวผมจะใช้เป็น cover ทั้งหมดนะ ก็จะมี fixed ที่ใช้เป็น contain โอเค ใช้ cover หมดนั่นแหละครับ โอเค แล้วก็กำหนดความสูงของรูปภาพนะ เราใช้ประมาณ สามร้อย พิกเซล โอเค รูปภาพมาแล้วครับ เอ็ม สิบ ครับ โอเค ประมาณนี้ รูปภาพมาแล้ว เราก็จะสร้างเนื้อหาภายภายในนี้นะครับว่าเป็นเนื้อหาข้างในนะ ก็จะมีเป็นมี div หนึ่งอัน แล้วก็จะมีเนื้อหา เขียนว่าอะไรดีอ่ะอืม score มี แล้วก็ p ครับผม เป็น lorem ห้าสิบคำไป โอเค เราสร้าง b bg ไว้ให้กับมันนะ สร้างเนื้อหาปลอมๆนะ สร้างความความสูงของอ่ะของตัวของตัวกล่องนะผมเพิ่มความสูงให้มัน เพื่อเราจะดูได้ง่ายๆนะครับ เราจะดูได้ง่ายๆนั่นเอง โอเค สูงไป สูงไปครับผม ห้าร้อยพอ โอเคครับผม ผมลืมไปอย่างหนึ่ง เราต้องเพิ่มคลาสหนึ่งนะครับผม ที่ชื่อว่า overflow y นะผมก็คือบนล่าง y คือบนล่าง x คือซ้ายขวานั่นเองนะครับ scroll ครับ นี่ครับผม เมื่อเราเลื่อนลงมาใช่ไหมครับ เจอกับเนื้อหาใหม่ เนื้อหาใหม่ก็จะมาปิด จะเข้ามาปิดตัวรูปภาพของเรา สิ่งนี้เรียกว่า background fixed นั่นเองครับ โอเค ก็คืออธิบายก็คือ เมื่อ background ของเราเนี่ย background fixed เนี่ย มันจะแปะอยู่กับ viewpoint ของเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเลื่อนลงมาแล้วเจอกับเนื้อหาใหม่ เนื้อหาใหม่พวกนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาทับกับกับ background ของเรานั่นเองครับ ประมาณนี้ครับผม fixed เราไปต่อกันที่ตัวที่สองนะครับ ก็คือจะเป็น background local นั่นเองครับผม bg local ครับ แล้วก็จะดึงจาก ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมนะ เช่นเคยเลย พิมพ์เหมือนเดิมครับผม M A G E แล้วก็ค่อยๆไปนะ ค่อยๆพิมพ์ไป เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ก่อน โอเค เราจะค่อยๆพิมพ์ไปเลย แล้วผมจะได้ตามๆกันทันนะ Center ครับผม เหมือนเดิมครับผม กด ไม่ใช่กดดิ การใช้ background อ่ะ ส่วนใหญ่ควรจะใช้ Center ครับ เพื่อเพื่อให้รูปภาพมันอยู่ตรงกึ่งกลางของรูปภาพนั่นเองครับ เราจะแปลอธิบายอีกทีในเรื่องของอ่ะ background position นะครับ กับ background อ่ะ repeat มันจะมี background อะไรอีกอะ background size ประมาณนี้ครับผม สิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ position repeat กับ size เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที แต่โดยส่วนใหญ่แล้วแค่ใช้ background center background cover ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค อธิบายเยอะแล้ว cover ความสูงเหมือนเดิมนะ height สามร้อย พิกเซล overflow overflow C R O L โอเค Y คือบนล่าง X คือซ้ายขวานะ การเขียนโค้ดประมาณนี้เลย การเขียนโค้ดก็มีแค่นี้เลยครับ โอเค เราจะได้รูปภาพสวยๆแจ่มๆมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะมี เราก็จะสร้างเนื้อหาให้มันนะ เป็น เอช หนึ่ง hello local แล้วก็มี p ครับผม เป็น lorem นะ lorem สัก สี่สิบ คำ ประมาณนี้ฮะ เพิ่มความสูงสักหน่อย ด้วย div หนึ่งตัว เพิ่มความสูงให้มันสักหน่อย สัก ห้าร้อย พิกเซลครับ นี่ครับ เมื่อเลื่อนลงไป เราควรใช้อันนี้อยู่กับบนหรือล่างดีอ่ะ อ๋อ อันนี้ เอาไว้ล่างนี่แหละ โอเคครับผมทุกคน ใส่สีสักหน่อยให้มันเห็นภาพชัดๆหน่อย นะครับผม เมื่อเราเลื่อน background ลงไปนะฮะ อ่า background local นะครับ จะทำการแสดงรูปภาพที่ยังไม่ได้เปิดเผยมาก่อน ก็คือเหมือน เหมือนรูปนี้เหมือนอันนี้ใช่ไหม มันก็จะแปะติดอยู่กับ อ่า แปะติดอยู่กับเนื้อหา ติด แปะติดอยู่กับเว็บ แต่นี่ก็คือมันจะไม่แปะติด ก็คือมันจะค่อยๆแสดงไปทีละอัน ทีละอัน ทีละเนื้อหาจน จน อ่า ครบรูปของมันนะฮะ สิ่งนี้ก็คือ background local นะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับ background local โอเค เราไปต่อที่ อันสุดท้ายของเราก็คือ บี จี scroll ครับผม คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ fixed แต่ไม่ ไม่เหมือนกันนะ เราก๊อปมาเลยดีกว่านะทุกคน ทุกคนน่าจะพอจำได้แล้ว scroll ครับผม แค่เปลี่ยนแค่นี้เลยนะ เปลี่ยนแค่นี้เลยจริงๆ โอเค เพิ่ม div มาหนึ่งอันครับผม ใส่คลาสให้มันสักหน่อย ภายใต้นี้นะ ภายใต้ ภายใต้ เอ่อ div ตัวนี้ div หลักของเรา โอเค โอเคครับผม ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเรา ผลัก px สิบ โอเคมาละ scroll ก็คือรูปภาพมันก็จะ รูปภาพนะฮะ มันก็จะติดไปกับหน้าหน้าเว็บเลยนะฮะ มันก็จะเลื่อนไปตามหน้าเว็บเลยนะ รูปภาพของเรา จะไม่เหมือนกับ Fixed นะครับผม เวลาเราเจอเนื้อหาใหม่ เนื้อหาใหม่ก็จะมาปิดทับกับรูปภาพเดิม แต่อันนี้ก็คือถ้าเรามีเนื้อหาใหม่นะ เราจะลองสร้างเนื้อหาใหม่กันครับ เอช หนึ่ง lorem สี่สิบครับ อืม นะครับผม นี่ครับ เวลามีเนื้อหา เดี๋ยว เราต้องเอาเหมือนกันกับอันนี้เลย จะได้เห็นความความแตกต่างนะฮะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง โอเค นี่ครับ อืมโอ้ย ต้องเอามาจากอันนี้สิ โอเค ขออภัยนะทุกคน ต้องเอามาจากตัวนี้ ตัว Fixed นะฮะ จะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ โอเค อืม ผมคิดว่านะ โดยรวมนะ ผมคิดว่ามันคล้ายกันมาก ไอ้สองตัวเนี้ย เพราะไม่มี background ดู นะ พอไม่มี background มันก็จะ โอเค มันก็จะแสดงอย่างนี้เลย มันก็จะปิดทับเหมือนกันนะ มันก็คล้ายๆกันนะผมว่าสำหรับผม อืม โดยส่วนตัวแล้วก็ลองเลือกใช้ตาม ตามลักษณะงานแล้วกันนะครับ ผมก็สาธิตให้ดู มันก็ประมาณนี้ครับ scroll ก็คือมันจะแสดงรูปภาพที่เต็มแล้วก็ดูสวยกว่านะสำหรับผม อันนี้ก็คือจะแสดงเนื้อหาที่มันรูปภาพที่มันแบบแปลกๆนะ ถ้าสมมติว่าเรามีรูปภาพที่ขนาดใหญ่ แต่ว่าเราอยากใช้ในงานที่มันเล็กๆ ผมแนะนำใช้ scroll ครับ แต่ Fixed ก็ใช้ได้เหมือนกันกับลักษณะงานที่รูปภาพมันพอดีกับความกว้างของของ ซี เอส ของเรา นั่นเองครับ ประมาณนี้นะผมการใช้ attachment มาต่อกันที่ background clip กันครับผม ไอตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เพราะว่าสองตัวนี้ฮะ มันก็คล้ายๆกับ default ของ Tailwind นั่นเอง ก็คือแทบไม่ได้ใช้ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เราจะไม่รู้จักกันสองตัวนี้ก็คือ บี จี Clip Content กับ บี จี เอ่อ Clip Text นะผมซึ่ง บี จี Clip Text ก็ Clip Clip Text ก็คือไฮไลท์ของเรานะครับผมเพราะว่ามันสามารถ custom กับตัวตัวหนังสือได้สวยงามทำให้ตัวหนังสือนะครับมีมิติมากขึ้นนะครับผมสามารถทำตัวหนังสือในลักษณะอย่างนี้ได้เลย ในลักษณะที่แบบเป็น gradient นั่นเองครับ โอเค ก็ใส่ div ไปหนึ่งตัว ผมได้เตรียมมาตัวอย่างมาให้แหละ จะได้ไม่ต้อง <laughs> จะได้เพื่อแบบบางคนไม่มีเวลาไง อืม บางคนก็อาจจะแบบอยากรู้ว่าทำยังไงเฉยๆนะ โอเค ผมเตรียมมาสาม สามสี่อย่างก็คือ padding กับ border ที่เราพูดไปตอนแรกผมได้ลอง test ให้ทุกคนแล้วนะผม ซึ่งมันไม่ต่างอะไรกันเลย ก็คือไม่ทำไม่ใช้ก็ได้ครับผมสองตัวนี้ ก็คือไม่มีก็ไม่เป็นไร ดูผมจะลบออกให้ดู ลบออกเลยนะ นี่ครับผม ลบออกเซฟไปเรียบร้อย ไม่มีอะไรครับผม ก็คือสองตัวนี้ บี จี Clip Padding กับ Border ไม่ต้องมีก็ได้ครับ ส่วนที่ต้องมี ที่อาจจะใช้งานได้ในบางกรณี กรณีหรือเปล่า ก็คือ บี จี Clip Content นั่นเองครับผม ก็คือ B Background เราเนี่ย มันจะแสดงในแค่เนื้อหาของ Content นั่นเอง ก็คือเนื้อหาของ Text ของเรา ประมาณนี้ครับผมกับ Background Clip Content นะครับ ส่วน บี จี Clip Text อันนี้คือไฮไลท์ของเราครับผม เดี๋ยวเราจะพาเขียนกัน ลบออกเลย ใส่ เอช หนึ่ง ขึ้นมา Hello บี จี Clip Text Hello บี จี Clip Text เอาสร้างคลาสให้มันสักหน่อย อันนี้คือทั่วไปเลยนะ สาม เอ็กซ์ แอล แล้วก็พากันเขียนกันแล้วแหละ โอเค font bold เราจะใช้ บี จี Clip Text ครับ อย่างนี้เลยนะครับผม ในการทำให้ บี จี มันอ่ารวมร่างกับ text นั่นเอง รวมร่างกับข้อความ แล้วก็จะใช้ text transparent เดี๋ยวเขียนไงอ่ะ มันไม่มี auto complete ให้เรานะ นี่ครับผม trans transparent text transparent โอเค เดี๋ยวก๊อปมาเลย transparent P A R E N T นะครับ ก็คือทำให้ text มันล่องหนนั่นเองครับผม โอเค text มันก็จะล่องหนอย่างนี้แล้ว มันก็จะเอาตามพี่ของมันก็คือ บี จี ครับผม บี จี ตามด้วยสีก็คือการสร้าง background นั่นเอง จะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่ครับผม สีแดง ห้าร้อย เอ่อ บี จี Clip Text เขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย C L I P อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว โอเค <laughs> นึกว่าไม่มา สีแดงก็ได้ สีน้ำเงินก็ได้ เพียงแค่เปลี่ยนจาก text แล้วก็ตามด้วยสีของเรา เปลี่ยนเป็น บี จี แล้วก็ตามด้วยสีของเรานั่นเองครับ โอเค ส่วนคนส่วนใหญ่ที่ custom กัน โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เอ่อ บี จี Clip Text ก็ได้ ถ้าจะ ถ้าจะแบบ ถ้าจะใช้ text อ่า ถ้าจะใช้ บี จี red ห้าร้อย อย่างเงี้ย หกร้อย อย่างเงี้ย เปลี่ยนไปใช้เอ่อ text ห้าร้อย text red ห้าร้อย อย่างงี้ ไม่ง่ายกว่าเหรอ ใช่ครับ <laughs> ใช้อย่างนี้ได้เลยครับผม ถ้าใครจะใช้แค่สีเดียวๆ นะครับผม ถ้าใครจะใช้แค่สีเดียวๆ ใช้อย่างนี้ได้เลยครับ แต่ว่าเราอยากจะ custom สีนั่นเองให้เป็น gradient แล้วก็ใช้ text กา ผมมางงทำไม auto complete มันไม่มานะฮะ นี่ครับผม gradient G A R D I E N T นะครับผม to gradient มันก็จะมีหลาย to นะ gradient มันก็จะมี to b bottom to br อะไรเงี้ย เราจะใช้ค่า default ของมัน ให้ทุกคน ทุกคนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ gradient ได้ใน Tailwind ได้เลยนะครับผม เราจะในกรณีนี้ผมจะใช้ตาม document ของเขาเลย from ก็คือจากสีอะไรไปสีอะไรนั่นเองครับผม สมมติว่าจากสีเขียวครับผม to อ่ะ to violet violet สี่ร้อย โอเค มาดูผลลัพธ์กันครับ อืม เงียบกิ๊บ G green เขียนถูกปะเนี่ย from red แล้วกันอ๋อผิดตรงไหน เดี๋ยวไปดูที่อันนี้กันครับ Text Gradient อะไร มันเป็น บี จี ครับผม บี จี Gradient ครับ โอเค ประมาณนี้ เราก็จะได้สีแบบ สีสวยๆของเราแล้วนะ เริ่มต้นอะไรดีอะ Green ผมเขียน green ผิด ผมเขียน green ไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้โห blue แล้วกัน จาก blue ผมเขียน from ผิดทุกคน โอ้โห from อย่างนี้นะ F O R F R O M นะครับผม อันนั้นมันฟอร์มนะฮะ เออ <laughs> นะ ต่างกันนิดเดียวก็ไม่ได้นะผม ต้องเขียนให้ถูกนะ โอเค เราก็จะได้ บี จี Clip Text เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมมติว่าเขียนเป็น red ก็จะได้ red นะผม red to white red to blue ก็ว่ากันไปครับผม เดี๋ยว อืม to blue สี่ร้อย แล้วทำไมมันไม่ได้ล่ะเนี่ย เกิดจากอะไรครับพี่ ปั๊บ เดี๋ยว เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์หลุดหรืออะไรเนี่ย ไม่หลุดนะ เอิ่ม from from red to to uh to blue สี่ร้อย อ้าว เกิดจากอะไรครับทุกคน ดูกับผมซีสิ โอเค เดี๋ยวผมก๊อปมาจาก doc เลยครับผม ปึ๊บ ขออนุญาตก๊อปมาจาก doc อ้าว ก็ได้ปกติเนี่ย แล้วมันเกิดจากอะไร B L U E อะ red อ้าว งงตึ๊บเลยนะทุกคน โอเคประมาณนี้ From blue to pink ดู From blue to pink ดูครับ ประมาณนี้ครับผมหลักการง่ายๆ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการก่อนนะครับ ก็คือ เราจะ ทำให้ บี จี ครับผม มันรวมร่างกับ text นั่นเอง แล้วก็ทำให้ text มันล่องหน ทำให้ text มัน transparent แล้วก็ใช้ background gradient นะครับผม เรามีในเนื้อหาอยู่แล้ว มีใน doc อยู่แล้ว บี จี gradient อืม เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู บี จี gradient บี จี gradient เฮ้ย ไม่มีเหรอ บี จี gradient ไม่มีเหรอ นี่ไง เขาใช้ linear ก็ใช้ได้เหมือนกัน radial gradient สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผม ทุกคนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ ในส่วนของ background image นะครับผม ทุกคนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมว่าใช้ยังไง มี linear ประมาณนี้ครับ กับ background background อะไรอะ background background clip เรามากันที่ background image นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เหมือนที่เราพูดไปก็คือการใช้ดึง background จาก ยู อาร์ แอล การใช้ background radial ในการทำให้สีมันแบบ สวบสวับ นี่สีมันแบบมี มีเทคนิคนะครับผม อ่าสามารถใช้ add ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป ทุกคนสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับผม มากันที่ background position ง่ายๆครับผม top left top left ก็คือแสดงเนื้อหา background จากด้าน ด้านซ้ายบน อันนี้แสดงเนื้อหาด้านบน อันนี้ขวาบน ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น center ก็คือให้มันแสดงตรงกลางรูปภาพเลยนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับผม position ส่วน repeat ส่วนใหญ่แล้ว เขาก็จะใช้ no repeat กัน เพื่อไม่ให้ background มันแสดงซ้ำนั่นเองฮะ ให้มันแสดงแค่รอบเดียวพอ บางทีมันแสดงซ้ำใช่ไหม มันก็แสดงเนื้อหาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราไม่ต้องการนะ เราต้องการให้มันแสดงแค่ อันเดียวก็พอครับผม ไปต่อกันที่ background size เหมือนเดิมครับ มันจะมี auto เพิ่มเข้ามานะ ผมจะอธิบายนะว่า background size มันต่างกันยังไงแต่ละอัน โอเค ไปที่หน้าเพจครับ ดูกันครับ แต่ละอัน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ repeat ไม่เกี่ยวครับ อ่ะ อธิบาย repeat ด้วยแล้วกัน นี่ครับผม อันนี้คือ no repeat ครับ อันอื่นคือ repeat ก็คือมันจะแสดงซ้ำ ถ้ามันแสดงอันหนึ่งเสร็จใช่ไหม มันก็แสดงอันต่อไป แต่ถ้า no repeat ก็คือมันจะไม่แสดงอันต่อไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้ผมกับ repeat ปิดไว้ก่อน เราจะมากันที่สิ่งที่มันสำคัญสำคัญหน่อยก็คือ background cover ครับ ไอ้ background เขาเรียกว่าอะไร background size มันจะมี size cover ก็คือตามขนาดภาพ รอดูนะ เวลาผมเลื่อนเล็กลง มันก็จะ slope ลงตามขนาดของภาพนั่นเองครับ ส่วน contain ก็คือมันจะฟิตตามขนาดของภาพนะครับผมทำให้ภาพมันแบบสมประกอบดูแบบไม่แปลกนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นทำให้ภาพไม่แปลกนะ ก็คือมันจะสมประกอบอย่างนี้เลย ส่วน cover ก็คือมันจะ cover ตามขนาดของภาพนะฮะ ส่วน auto auto ก็แบบนี้เลย รูปภาพประมาณไหนมันก็แสดงตามนั้นเลยนะฮะ โอเค ประมาณนั้น ประมาณนี้ครับผม auto ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยใช้กันหรอก ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น cover กับ contain นะครับผม นะครับ ประมาณนี้ครับผมกับการใช้ background ของเรา เดี๋ยว อี พี หน้า เราอาจจะมาต่อกันที่ border กับ effect <laughs> โอเค ประมาณนี้นะผม ถ้าเออผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ไว้เจอกันครับ